เอาเลยเอาเลยขออีกขออีก ไปไม่ได้ ถูถูถูแล้วก็ถูถูแรงๆเลย แรง
ได้แล้ว
เอาละครับนะ
ไม่มาเกิน เบาเบาเบา ลงไปก่อนเบาลงไปก่อน เบาลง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  ไม่ต้องอ่ะ
ว่าคัตเตอร์นี่นี่นี่ติดติดแค่
โอ้จับตัวนู้นจับนู้นงง
อ๋อ อันนี้มันอันนี้มันนิ่มว่า
ได้นะ
ไม่เหมือนกัน
ปลายคัตเตอร์
กรรมวิธีการเชื่อมฟีดนะครับโดยพี่อะไรนะ
<laughs> ปูครับ
พี่ปู
ครับ
พี่ปูนะครับตอนนี้พี่ปูจัดพี่ปูจัดอยู่นะครับ
ความร้อนอ่ะ
เชื่อมฟีดนะครับ
นี่รูที่สองใช่ไหม
รูที่สอง
รูที่สองลุ้นกัน
มาลุ้นกันนะครับว่า
ได้ไหมประมาณนี้
โอเค
ได้ไหม
น้องกับจุ่มบวชกันไปเลย
อ่าครับหลอมดีโอเค
อันแรก
เพิ่มอีกไหม
เพิ่มเพิ่มครับเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มาเป็นรูแล้ว
นะครับ
เนี่ย
เป็นรูแล้วใช่ไหม
อ่าเติมต่อเลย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 
ไปสุดไปสุด เพิ่มเลือดไปเลย
แกจับซ้ายเหรอ
ครับ
ไอ้จับขวาต้อง ต้องหลายจะนี่ไหมหลายจะฟังฟังฟังนี้อ่า เติมไปเลยเติมไปเลย เติมเลย อืม
ได้ไหมไป
มันสกปรก
ที่เนียนได้ได้ได้
เอานิดก่อนนิดก่อนนิดก่อน อย่ากดแรงอย่ากดแรงลุลุลุอ่าโอเค ไม่สะอาดเท่าไหร่ชิ้นงาน
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าชิ้นงานไม่สะอาดทุขึ้นมาเลย
มันทุมันทุ
ไม่ชิ้นงานไม่สะอาดสองคือไอ้ฟีดเนี่ยคือ มันมีสกปรกด้านในมีน้ำอยู่มีไอมีไอ้น้ำอยู่นะครับ
อืมอืม
ก็ของจริงก็ประมาณนี้เชื่อมยาก ประมาณนี้
มีไอ้น้ำต้องมันกูมันอะไรแบบนั้น
ใช่
ไม่สะอาดนะ
แต่ฟีด
เติม
ไม่ได้ตัวนี้
บางตัว สกปรกใน นะครับ
ลองนะ
อันนี้งานเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ โดยพี่ปูนะครับพี่ปูนะครับ เอาใหม่เลย ไม่เป็นไรแค่ถ่ายรูปลง
ครับครับ
YouTube แค่นั้นเอง
โอเค
ไม่สะอาด
ไม่มีอะไรมากมาย
ต่อไป
ตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วไม่มีผลแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เป็นเลย
นะครับ ลง YouTube
อยากเป็นคนรวย
อ๋อโอ้ยคนดีก็พอแล้วรวยยากแล้วพี่ยากแล้วรุ่นรุ่นเรายากแล้ว
อยากไปไหน
เป็นคนดีของสังคมก็พอแล้ว
ปังยิงกันปุ้งปังปุ้งปังแบบนี้
พยายามกินนมก่อน
เอา แก้ไขแก้ตัวใหม่แก้ตัวใหม่ แสดงว่าเมื่อกี้พี่ขัดยังไม่สะอาดไม่พอนะ
ครับรัวไหม
เอาให้สะอาดกว่านี้
ตัวที่เด่นไม่ไม่ได้
ไอ้จิต
นั่นแหละไปนั่นแหละเอามาจ่อเลยจ่อให้มัน
เอารู้นี่กันเอาไป จอยไม่ไหม
ถอยไม่เลย
ประมาณนี้เลยเนาะ
ใช่
โอเค
อ่าถอยขัดเลยขัดรีบขัดเลยรีบขัดเลย ยังไม่ได้ ขอวิธีแล้ว ขอวิขอวิ เชื่อมฟิตตู้เย็นนะตอนนี้นะครับเป็นเชื่อมอลูมิเนียมด้วยลวดเชื่อม อ่าผสมฟักมาแล้วนะครับโอเค ขัดอีกที
ลูกแล้ว
เอาให้สะอาดเลยรอบนี้ อ่า
ขอสักทีขอสักที
เอาขัด
ไม่อะไรได้
รอบนี้ผมว่าผ่าน เพราะมันมีรูระบายอยู่ เอาเลยครับพี่ ปรับแก๊สใหม่ปรับแก๊สใหม่ครับปรับแก๊สใหม่
ช่วยช่วยดึงให้ยาวทีครับ
ก็ เพิ่มเพิ่มแก๊สก่อน
ได้
พี่เพิ่มรถเนี่ย
ในอย่างกู้มันหัววัดดีที่ใช่ดี
น่าจะได้แล้วเนี่ย
นะ
ไปเดี๋ยวใช้ไม่ได้
ไอ้ลมเลยใช่ไหมครับ
เออให้ดูให้ดูปลายสีฟ้าดิแล้วที่ต่อแล้วเดี๋ยวตอนนี้
ลมเลย
นั่นเอา
ครับ
เลยสีฟ้าไอ้ขึ้นระดับเสียงหูเห่าวะ
ไม่ต้องก่อนไม่ต้องวางฟิตไม่ต้องไม่ไม่ไอ้ลวดไม่ต้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางฝั่งนี้เลยให้มันไหลไปจากฝั่งนู้น
โอเค
อ่าวายฝั่ง ลองดูลองดู
มันจะขึ้นไปแบบนี้เลยเหรอ
นี่คือหมายถึงว่าฟิตสกปรกจะเชื่อมยากครับของจริงในของจริงเจอของจริง
อ๋อ ครับดีนะครับ
อ่า พอพอยกยกอ่าสวยมากครับ
นี่ไฟอยู่ฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นที่ไฟเนี่ย
สวยมากนะครับ ออกมาสวยนะครับ ประมาณนี้ขนาดชิ้นชิ้นงานสกปรกนะครับ ด้านในฟิตยังไม่ได้ล้างฟิตฟิต ฟิตก็ซ้อมมาแล้วไม่ได้ล้าง มาโอเค
โอ้สวยงามมากครับ
สวยงามโอเคเอาเชิญครับ
ขอบคุณครับ
ก็จบกับพี่ปูนะครับขอบคุณพี่ปูนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นดารานะครับเดี๋ยวผมเอาไปลง YouTube